บำรุงเอาไว้เลยทำให้พืชผักของเรานะคะลำต้นแข็งแรงติดดอกติดผล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะไปบำรุงพืชผักสวนครัวของเราอีกแล้วนะคะ
นี่เป็นพริกนะคะที่ยายปานบำรุงเอาไว้เนี่ยค่ะกำลังติดดอกเลยนะคะลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบงามค่ะ ที่ยายปานใช้ถาดรองก้นกระถางเอาไว้นะคะทำให้พริกของเราสดชื่นตลอดทั้งวันเลยนะคะ เราก็จะไปดูวิธีบำรุงใส่ปุ๋ยด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ยายปังก็จะใช้น้ำซาวข้าวสองลิตรค่ะ ในน้ำซาวข้าวก็มีวิตามินมากมายเลยนะคะ ต่อมายายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินบีมากมายเหมือนกันค่ะ เราก็จะเอาใส่ลงไปสามฝาต่อมาเราก็จะใช้ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งการติดดอกติดผล เราก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็คนส่วนผสมให้ผงชูรสละลายให้ดี ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้รดได้หมดเลยค่ะเราก็เตรียมน้ำไว้ห้าลิตรนะคะ เราก็ใช้ส่วนผสมทั้งหมดเทลงไปให้หมดเลยค่ะเราจะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้ค่ะ พริกที่ยังไม่ออกดอกนะคะ เราก็บำรุงเอาไว้เลยค่ะ มาดูพริกขี้หนูต้นนี้นะคะ ที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้เนาะ เจริญเติบโตได้ดีมากเลย เราต้องบำรุงเอาไว้ก่อนที่เขาจะออกดอก เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะต้นนี้เพิ่งเอามาปลูกนะคะ กำลังแตกยอดออกมาอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวก็ติดดอกแล้วค่ะ ใช้รดได้เลยสวนครัวเล็กๆที่บ้านเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางนะคะ บำรุงง่ายๆค่ะ ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ